สวีดักสวัสดีนะครับ ก็อยู่กับเรา อี พี ที่สามนะครับกับช่องกอบไก่พาเพลิน วันนี้เป็น อี พี ที่สามนะฮะวันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านของศรีภรรเยนะฮะเพื่อจะไปเช่าพระนะครับนะมีนัดทั้งหมดสามเจ้าด้วยกันนะครับจะได้ซื้อกี่เจ้าพระอะไรนั้นไปตามชมกันนะฮะ อ่ะนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปตททางไปยโสเขาเรียกปตทร้อยเอ็ดนะครับต้องซูมขนาดนี้ <laughs> ก็นัดพี่ท่านหนึ่งไว้นะครับก็มาร้อยเอ็ดแล้วพี่ก็โทรหานะครับแล้วก็มีพระเครื่องปูหมุนนะครับจะมาปล่อยให้เช่านะครับจะมาแบ่งตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับพี่เขาอยู่ตรงมีซอนละเดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้จะได้รุ่นไหนบ้าง สวัสดีครับพี่ฝั่งตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่พี่แบงค์ใช่ไหมครับพี่แบงค์อยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหมพี่อยู่ตรงอำเภอใกล้ๆนี่เอง
ครับ
พี่ก็บอกมีปูหมุนเยอะนะครับ
มีเยอะตอนนี้
ก็เลยโทรโทรหานะครับมาชมอันนี้ผมชมได้เลยเนาะครับ
ครับ
ขออนุญาตชมภาพพี่ก่อนครับเหรียญนักกล้ามนี่เท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้สี่สิบห้า
สี่พันห้าใช่ไหม แล้วพวกปูโต๊ะครับ
เปิดไว้หมื่นเจ็ด
ก่อนดีกว่าดูประหลัดขิกก่อนวันนี้หมื่นเจ็ดแล้วพี่
ครับ
มันหนักแน่นจังเลย <laughs> ลงได้เยอะไหมพี่พวกนี้
ก็ลองคุยกันดูครับ
อันนี้ผมยอมมันไม่ไม่กล้าต่อผมขายได้มันไม่เกินสามพันเนี่ยอยากได้ครับโอ้โหโต๊ะนี่ไม่รู้จะต่อไงเลยเพราะน่าจะเล่นกันหมื่นหน่อยๆครับแต่อันนี้มันสภาพมันมันเป็นบล็อกธรรมดาด้วยครับเช่ามานานแล้วครับพี่
นี้ก็ได้มาหลายเดือนแล้วนะ
อันนี้ประมาณหมื่นไม่ได้ครับไม่โดน
ยังไม่โดน
ได้เต็มที่เท่าไหร่แล้วพี่โต๊ะ
สิบห้าแล้วกัน
อืมนี่องค์ละพันห้านะพี่ผมเอาหมดเลยจริงก็เบียดมากนะ <laughs> จริงเช่าประมาณพันหนึ่งเองแต่ว่ามาแล้ว
ขอแปดพันได้ไหม
อ่าได้ครับผมเอาอันนี้แล้วกันเอาลงอันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้เอาห้าร้อยแล้วกัน
อ่านี่ผมเอาอันนี้ด้วยก็ได้ครับอ่ะสี่พันได้ไหมพี่เนี่ย
ห้าสิบได้ไหม
บ้านมันไม่ใช่ยาก
เนื้อเงินนะ
คือผมขายได้ก็ขายได้ตัวละพันสองพันสามอันนี้อันนี้คุยอันนี้จบกันเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ขอห้าสิบ
สี่พันห้าแล้วกันนะพี่เนาะเต่ามันไม่ได้ขายได้ราคาเราเป็นเงินก็จริงพี่แต่ว่าน่าจะพันกว่าบาทครับที่ที่ไหนครับเนี่ยหลวงปู่หมุนครับเนี่ย
ผู้หมุนผู้หมุน
ขอดูขอชมหน่อยพี่อ่ะแล้วเบี้ยนี้ไม่ออกครับพี่
<laughs>
มานานๆได้มาพี่ร้อยเอ็ดหน้า
มันมีคิวอยู่อันเนี้ย
มีคิวเหรอ
ใช่
อ๋อมีคิวคนจองแล้วใช่ไหมรัดคิวได้ไหมเนี่ย
<laughs> อย่าเลย
อ๋อมีคนจองไว้แล้วเนาะ
เอาสัญญาใจเขา
แล้วคำข้าวอย่างเงี้ยครับพี่
ไม่น่าจะแพงเนี่ยพันกว่าบาทนะอาจารย์ใจ
ใช้นะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าปลดจากคอย <laughs> นะครับถือว่าอย่างน้อยก็ได้เช่านะพี่เนาะครับถ้าใหม่ๆผมก็เช่านะถ้าแบบปิดจองอะไรเงี้ยเป็นลังเป็นอะไรเงี้ยเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะพี่เนาะอย่างน้อยก็เดี๋ยวผมจะได้โอนตังค์ให้โอนโอนเป็นโอนนะพี่เนาะ
ครับครับ โอเค ได้ได้ครับผม
ได้ครับก็เรียบร้อยนะครับอันว่าเสร็จสิ้นนะครับได้ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโปรโมทนะครับเดี๋ยวค่อยรวบรวมแล้วก็ไปดูกันทีเดียวนะครับต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่มาหานะครับแล้วก็มาแบ่งปันให้นะครับอาจจะพระย่อยพระหลักแล้วเช่าหมดนะครับขอบคุณพี่แบงค์มากครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอตัวนะครับพี่งั้นเดี๋ยวผมจะไปธุระต่อเดี๋ยวจะเข้าไปในเมือง
ได้ เออลืมฝากดูนี่หน่อยหนุมาน
สุดท้ายนะครับอาจจะได้เช่านะครับตรงนี้เท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้หกหมื่น
เท่าไหร่ครับ
หกหมื่น
หกหมื่นนะครับ นึกว่าจะได้เช่าเหงื่อไหลเลยนะครับหกหมื่นนะ
มีราคาส่วนมาได้ไม่เป็นไร
เออนะครับเพราะว่ายังไม่ยังไม่กล้าสวนเลยนะครับ
เออจริง <laughs>
ถ้าอยู่สักประมาณสองหมื่นกว่าบาทน่าจะเช่าได้นะครับแบบ หมื่นไปปลายถึงสองหมื่นนะพี่ไม่ได้แล้ว ครับผมอ่ะสวยอยู่ครับพี่ โอเคอยู่เคสแรกของวันนี้นะครับก็พี่เขาได้เอาพระมาให้ชมก็มีทั้งโดนกันบ้างแล้วก็ไม่โดนกันบ้างก็ถือว่าไม่เป็นไรครับถือว่าอย่างน้อยก็เราก็ได้เช่านะครับไม่เป็นไรรอดูต่อไปครับเผื่อจะเจออะไรหนักๆนะครับวันนี้ยังมีอีกหนึ่งเจ้านะครับเดี๋ยวเรารอไปชมกันว่าจะได้อะไร เดี๋ยวเราไปดูไอ้รถนะครับซาเล้งที่เราจะใช้ในงานปฏิบัติแผนการเราคืนนี้นะครับ
อันนี้เตรียมแผนมานานแค่ไหนอะ
อันนี้เดี๋ยวเจ็ดสิบสองปี
<laughs>
นะโดยประมาณ
เอาให้มันใกล้ๆเคียงมนุษย์หน่อย
ตาเดี๋ยวผมจะยืมเอารถไปออกรายการนะครับตา
โอ้คันนี้เท่อะคุณตา
ตาเขาบอกว่าเปิดประทุนอันนี้ได้ไหมครับตา
คลาสสิก
โคตรเฟี้ยวอะครับน้องๆ
เดี๋ยวมึงจับไปก่อนนะ เดี๋ยวกูจับคน เดี๋ยว บี เอ็น เลย บี เอ็น ประสบการณ์ขับรถเยอะ
ดูเครื่องสตาร์ทนะฮะนี่มาดูเครื่องสตาร์ท
ไง
นี่นะคันเร่งอยู่ตรงนี้
สตาร์ทให้หน่อย คันเร่งเท้าขวานะครับ
คันเร่งขวา โอ้โหครั้งเดียวอยู่ครั้งเดียวอยู่
นี่ทีเดียว
นี่นี่ดูนี่
นี่
แม่เร่งเครื่อง
แล้วก็นี่คลัตช์คลัตช์อยู่ตรงนี้ไม่ไม่ต้องลงลึกไม่ต้องลงลึก
ไม่ต้องลงลึกไม่ต้องลงลึก
อ่าเกียร์หนึ่งไป
ดูมือดูเกียร์เกียร์ปัดหน้าเลย
เกียร์หนึ่งเราไปอย่างนี้
เกียร์หนึ่งไปงี้
อ่าติดฝั่งนู้นติดฝั่งนู้น
เดี๋ยว ก่อนที่จะติด รอยเบียร์ขับดูก่อน
อ่าลองซ้อมก่อนให้เบียร์ซ้อมก่อน
คนคนขับเป็นนะดูครั้งเดียวรู้เรื่อง
ไอคนขับเป็นไม่ขับ
ประจำขอรับซื้อผลไม้นะครับวันนี้เรารับเช่าพระ
ท่านใดมีพระเครื่องเงิน เก่าเหล้าเก่ายินดีรับเช่าให้ราคาสูงนะจ๊ะ
ทีนี้
ท่านใดมีบันไดรับซื้อแล้วตอนนี้
ได้บ้านแรกนะครับอันนี้นัดไว้แม่ติดต่อให้นะครับเดี๋ยวไปเช่ากันนะฮะวันนี้ยังไงก็ต้องได้เช่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมมาถ่ายรายการด้วยครับผมแม่บอกถ่ายถ่ายไปเลยเป็นไงครับน้องอายุเท่าไหร่แล้วนี่สิบอ๋อสิบเก้าปีอายุยี่เป็นเป็นอะไรขาเป็นอะไรครับ มีเรื่องกันนี้เหรอครับ
ช่วยกัน
โอ้ชื่อน้องอะไรนะครับ
ตอนตอนเขาโรงเรียนเลย
น้องโอ๋อ๋อแบบว่าเป็นคนชอบพระอยู่แล้วใช่ไหม
ชอบอยู่แล้วชอบเพิ่นเอาหยังมาก็อยากได้ก็มา
อืม ชอบมาหลายปีแล้วแต่ว่าไม่
ตอนเขาโรงเรียนอยู่พุ่น
เก็บอย่างเดียวไม่ได้ซื้อขายไม่เป็นไรผมเป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วครับดูเหงื่อ
เนี่ยมาตรฐานอยู่แล้ว
เหมือนหมูตกมัน แล้วไม่เคยเอาพระให้คนดูเหรอเป็นยังไงชอบเก็บอย่างเดียวบางองค์ก็ตอนนี้ก็ยังเล่นหลักร้อยหลักพันนะร้อยพันกว่าบาทก็มีพอโกะเก้าห้องนะครับ
เปิด อยู่ห่านพระห่านหยังแล้วก็เอาลงมา
นี่เล่นเล่นหลักร้อยนะแต่ว่าพอโกะเก้าห้องนี่สมัยก่อนเล่นหลักร้อยเดี๋ยวนี้ก็เล่นหลักร้อยแบบไม่เกินพันเพราะว่าเป็นเป็นเหรียญคนกับฆราวาสขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
เป็นเหรียญแรกเป็นเหรียญแรกในประเทศดูดิได้ปูหมุนไปด้วยนะแต่ไม่แท้พระปิดตาปูหมุนด้วยนี่เก็บมาแต่เด็กพระเยิ่มกันนะแต่ว่าบางทีเราไม่รู้เนาะพระที่ไหนตอนที่ไหนไงเคยได้เช่าไหมหรือว่าเราส่วนใหญ่เราเก็บ
บางแนวให้บางแนวก็เช่าไปครับ
แต่คนหายจะได้เก็บ
อ๋อ
เพราะมันเฟซ
อันเหรียญได้มากกับชาวสองร้อยสามร้อยกับชาวไป
แต่ว่าไปเช่าแพงดอก
ส่วนใหญ่ก็แท้นะแต่ว่ายังยังยังไม่เห็นตรงไหนที่เล่นกันแพงเท่าไหร่พี่ก็อยากให้เจอพระแพงแหละเพราะว่าจะได้แบบช่วยน้องด้วยอ่ะลองเออพระพระดีนะจริงพระดีนะปั้นเอาให้เฉยเหรอปีปีสามหกอันนี้น่าจะเล่นกันหลักพัน
ไปกินก่อนได้เหรอเอฟ ถ้าไม่ไงไปกินก่อน
เนี่ยอย่างนี้เล่นกันหลักพันนี่พอโกะเงี้ยเจ็ดแปดร้อยนี่น่าจะเป็นพันอยู่ที่ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่หลวงพ่อทองไม่ปล่อยพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็มาดูให้ได้
น้องชอบสะสมถ้าอยากให้น้องอะไรก็แบ่งๆน้องแบบแบบ
ได้ครับ อ่า ได้ได้ไม่เป็นไรพ่อดูให้
แบบน้องไม่มีตังค์บูชานะแม่บอกไว้ก่อนแต่ถ้าเอ็นดูน้องหรืออะไรแบบเนี้ยเออแบ่งน้องก็ได้
ได้ ได้ไหม ครับผม เดี๋ยว พี่ช่วยอยู่ ช่วยเฉยๆแหละไม่ได้อันนี้หรอกไม่ไม่อันนี้ส่วนพระเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้วันหนึ่งมีราคาค่อยๆขายดูใจเย็นๆไม่ต้องไปรีบขายว่าคนนู้นมาให้ราคาคนนี้ดูในเว็บทุกวันนี้ดูเว็บดูกดอะไรเราก็รู้ละอย่างเงี้ยพระอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แพงมากวันหนึ่งถ้ามีราคาเราก็ค่อยขายแต่ว่าไม่ต้องไปรีบร้อนขายถ้าเกิดเราเราศรัทธาแล้วเราเก็บดีอยู่แล้วแหละอย่างเงี้ยมีแต่มีแต่ดีอันนี้อันนี้เก็บไว้พระประมาณเนี้ยเนี่ยโอเคโอเคพระดีอาจจะไม่ได้แพงมากเก็บไว้พี่ก็แยกเก็บไว้วันหนึ่งก็ลองดูเป็นพระแท้อาจจะไม่ได้เช่าแต่พี่ช่วยแล้วกันพี่ช่วยให้น้อง สองพัน แล้วกันเนาะเผื่อว่าน้องไว้กินไว้นู่นไว้นี่ให้ยายไว้เนาะเดี๋ยวพี่โอนให้เดี๋ยวทีมงานโอนให้น้องเลยนะพี่ช่วย สองพัน เนาะพี่โอนไปให้ สองพัน นะไปไปไปกดตังค์ได้เลยเข้าชัวร์อ่ะขอบคุณนะน้องสู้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 โอเคน้องขอบคุณมากนะวันนี้ไปยายขอบคุณมากครับไปสวัสดีครับสวัสดีครับสู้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 วันนี้เราไม่ได้เช่าไม่เป็นไรแต่ว่าเราสึกสบายใจนะครับเห็นคนแบบนี้ในวงการนะครับได้เขาให้กำลังใจเขานะสำหรับเราเงิน สองพัน เนี่ยกับเขาเงิน สองพัน เงินร้อยคนเราไม่เท่ากันนะก็นะครับวันนี้ได้ทำคอนเทนต์แล้ว
เอฟ ซี พี่กลับค่ะ
<laughs> นะครับก็ให้กำลังใจกับไปเงิน สองพัน พวกนี้เราตื่นมาเราหาได้นะแต่เขาเนี่ยโอ้น่าสงสารมาก
กอบครับ
ไป
ที่ดินที่คุณกอบติดต่อไว้อะครับ
อ๋อติดเรื่องเดียวเลย
ทำไมครับ
ไม่มีตังค์ซื้อแสบไปหมดแล้วเนี่ยแฟดเนี่ยสองตากูแสบไปหมดแล้ว
เงียบเหมือน
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมซื้อซื้อน้ำไปเท่าไหร่กี่แก้วเหลือขาดอีกสี่สิบบาทอันนี้เดี๋ยวผมดูไพ่นะอันนี้ผมให้ร้อยหนึ่งเลยครับผมอันนี้อ่ะเดี๋ยวดูดาวไฮนานะอันนี้แก้วเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
ยี่สิบ
ใส่เฉาก๊วยด้วยเป็น
ยี่สิบบาทนั่นแหละครับ
ยี่สิบบาทเหมือนเดิมโอ้โหดีนี่ไปกินสตาร์บัครสชาติเดียวกันเลยนะเดี๋ยวดูดูดูครับ
เป็นไง
อืมเฉาก๊วยบูด เราเล่นอร่อยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูฮะนี่เหรอ
ไม่ไม่เอาน้ำกูคืนมา
เอาของมึงเลย ดูของมึงเลยอันนี้แท้อันนี้แท้นี่หลวงพ่อแพรอันนี้ไม่แท้ครับนะขอดูอันนี้สีม่วงๆเมื่อกี้หน่อยครับ เอออันนี้สามร้อยได้ไหมครับอันนี้ สามร้อยได้ไหมเราเล่นมีเดี๋ยวขาดทุนเอานึกว่ากระเป๋าหนาๆไม่ได้พกเงินนะพกพระเฮ้ยนี่ไงมีปูหมุนอยู่เนี่ยอันนี้น่าจะไม่แท้
ของแท้อยู่ฝั่งนู้น
ปูหมุนผมเล่นปูหมุนโดยตรงไงเออเอาทีเดียวเลยอะ
ทีเดียวเลยนะ
ดูของดีครับดูของดีนี่นะฮะนี่แหนบนี้ขายได้เกือบพันเนี่ยประมาณสามสี่ร้อยดูดีๆอาจมีเก๊ปนแล้วเก็บพระไว้เยอะกระเป๋ามากเลยท่านเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่นะพันใช่ไหมโอ้หรือสี่
ประมาณสี่ห้าร้อยครับหลวงพ่อรวยรุ่นนี้ก็เล่นหลักร้อยครับผมไม่ไม่ได้แพงมากสรุปเฉาก๊วยเป็นไง
ฮะบูดหรือไม่บูด
ถ้าผมบอกเลยนะตัวนั้นนี่ถ้าเป็นแบบสไอสตาร์บัคอเมซอนนะกับร้านพี่นะรู้ไหมผมเลือกอะไรเลือกสตาร์บัค <laughs> แล้วเล่นเลือกร้านพี่เพราะถูกประหยัดอร่อย <laughs> โอเคไปแล้วพี่
ครับผม
เริ่มรำคาญแล้ว <laughs> ไปพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ร่ำรวยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปที่จบไปนะฮะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับดีไม่ดียังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีพระเครื่องนะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถติดต่อตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ได้เลยนะครับนะก็จะมีทีมงานแปะไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Facebook แล้วก็ทางไลน์นะครับทุกช่องทางนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ